คลิปนี้ก็จะมาชวนวาดรูปแมวน้อยกันนะครับ เริ่มแรกนะครับเราก็ลากเส้นโค้งนะครับ นั่นก็คือหัวของเจ้าแมวน้อยนั่นเอง ต่อมาครับเราก็วาดใบหูให้เขาครับ ทั้งสองข้างเลย แล้วก็วาดกระหม่อมให้เขานะครับ แล้วก็วาดสันหูให้เขาอีกทีนึงครับ ต่อมาครับเรามาวาดขาหน้าให้เขากันนะครับสองข้างนะครับ โอเคครับขาหลังนะครับ แล้วก็วาดหางอีกทีหนึ่งครับ ที่เหลือก็ใบหน้าเขานะครับ เราวาดลูกตาให้เขาครับ วาดกลมๆครับ แล้วก็วาดดวงตาอีกข้างหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็วาดปากให้เขาครับ เติมหนวดให้เขาหน่อย เสร็จแล้วก็ระบายสีตามใจชอบครับผม คลิปหน้าเราเจอกันใหม่นะครับ